ธุรกิจที่เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกันในวันนี้ก็คือร้านราเมงค่ะ ซึ่งราเมงถือเป็นอาหารยอดฮิตของชาวญี่ปุ่น และตอนนี้ในเมืองไทย ราเมงก็ได้รับความนิยมอย่างมากค่ะ มองดูแล้วร้านราเมงในเมืองไทยก็เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย แต่ร้านราเมงที่รายการเปิดมุมคิด SME Plus จะพาคุณผู้ชมไปในวันนี้ ไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะ ร้านนี้เขาโด่งดังมากในประเทศญี่ปุ่น และที่สำคัญราเมงแต่ละถ้วยของร้านนี้เป็นฝีมือการปรุงรสจากเชฟหนุ่มหล่อที่บินตรงมาจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ
ร้านชื่อโคมาซานะครับ ขายราเมนนะครับมาจากที่ประเทศญี่ปุ่นครับ
เพราะฉะนั้นในเรื่องของรสชาติไม่ต้องพูดถึง ต้นตำรับมาเองขนาดนี้ รับรองได้เลยค่ะว่า ไม่ต้องบินไปไกลถึงประเทศญี่ปุ่น ก็ได้ทานราเมงรสชาติอร่อยๆแล้วล่ะค่ะ
คนไทยชอบเส้นเล็กๆเมื่อราเมงโคมาซา ชอบคิดว่าคนไทยชอบแล้วก็โบราณนะครับ
แต่เราใส่ใจทั้งเรื่องน้ำซุป แล้วก็เส้นเราคัดกรองมาอย่างดี
譲れない明日をかけてやるんだ。手のひらを見つめて強く握りしめたら心に力が流れ出す。
ด้วยเหตุผลที่คนไทยชอบอาหารจำพวกเส้น และราเมงก็เป็นเส้น เชฟโคซังจึงคาดว่าคนไทยน่าจะชื่นชอบอย่างแน่นอนค่ะ
ความรู้สึกเหรออืมอยากอยากให้อยากให้อยากให้
อยากให้ทุกคนกิน
ใช่จะกินอาหารญี่ปุ่น
เขาก็จะมีความสุขที่ลูกค้าแบบว่าเซ็นบอกว่าแบบอร่อยมากนะน้ำซุปเข้มข้นมากเขาจะมีความสุขมากๆ
もう無理だよなんて膝が震える時、君のこと信じる瞳感じて。
เชฟโคซังชื่นชอบการทำอาหารมาตั้งแต่เด็ก เพราะที่บ้านเปิดเป็นร้านขายซูชิ ด้วยความที่เชฟโคซังได้ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำซูชิ จึงเกิดความรักและหลงใหลการทำอาหาร จึงฝึกทำอาหารญี่ปุ่นหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นซูชิและราเมง นับดูแล้วเชฟโคซังบอกว่าอยู่ในวงการอาหารนี้มานานกว่า ยี่สิบ ปีค่ะ
เอ่อเมื่อก่อนช่วยแม่แล้วก็อ่าสนุก
สนุกชอบ
สนุกสนานสนุกสนานชอบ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 แล้วก็อยากทำกัน
แบบว่าเกิดความชอบ
เชฟโคซังเดินทางมาอยู่ที่เมืองไทยประมาณ สี่ ปีแล้วค่ะ และยืนยันด้วยนะคะว่าจะไม่กลับไปญี่ปุ่น เป็นเพราะสาเหตุอะไรนั้น เราไปฟังกันค่ะ
จะกลับก่อน
ไม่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 กลับครับ เพราะว่าคือว่ารสชาติเปลี่ยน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 
เพราะกลัวลูกน้องแบบรสชาติเปลี่ยนกลัวแบบว่าลูกค้าแบบจะโกรธโมโห ว่าทำไมถึงเปลี่ยนไป
เชฟยืนยันมาแบบนี้ แสดงว่ากว่าที่จะเป็นราเมงแต่ละถ้วย ให้ลูกค้าอย่างเราๆได้รับประทานกัน ทุกขั้นตอนล้วนมีความสำคัญค่ะ ทุกขั้นตอนเชฟโคซังจะเป็นผู้ดูแลด้วยตัวเอง
ดูทุกอย่าง ดูทุกอย่างน้ำซุปแล้วก็เส้นยังไงแล้วก็
อย่าง แต่ที่สำคัญมากๆคือ
ของอะไรนะพนักงานด้วย
นอกจากเส้นราเมงที่มีความสำคัญแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำซุปค่ะ ความพิเศษของน้ำซุปร้านโคมาสะ ก็คือการให้ลูกค้าที่เข้ามารับประทาน ได้เลือกรสชาติการปรุงรส ซึ่งจะมีด้วยกันสองแบบ คือปรุงรสแบบดั้งเดิมของชาวญี่ปุ่น รสชาติจะเข้มข้นเป็นพิเศษ แบบที่สองคือการปรุงรสแบบคนไทย ซึ่งรสชาติจะอ่อนลง การเลือกรสชาติน้ำซุปของราเมงนี้จะอยู่ในใบสั่งอาหาร ซึ่งผู้ที่เข้ามารับประทานสามารถระบุลงไปได้เลยค่ะ ว่าจะเลือกแบบญี่ปุ่นแท้ๆ หรือจะเลือกแบบไทยก็ตามใจนะคะ
秒で
มากันที่เมนูแนะนำกันบ้างค่ะ เราไปฟังเชฟโคซังกันค่ะ ว่ามีเมนูอะไรมานำเสนอกันบ้าง
แนะนำอาหารโยโกฮาม่าทงคตราเมง คาราトンラーメンスパイシー コクトンラーメン、あー、マンガンイタリアン、チーズ、チーズラーメン。
นอกจากนั้นแล้วยังมีอีกหลากหลายเมนูให้ลิ้มลองกันค่ะ เรามีความมุ่งมั่นและใส่ใจพิถีพิถันในการทำราเมงทุกขั้นตอน ลองมาชิมและลิ้มลองราเมงรสเลิศของโคมาสะกันค่ะ
ถ้วยเดียวถ้วยเดียวใส่หัวใจด้วยก็ มาชิมหน่อยราเมงว่าที่ญี่ปุ่นเหมือนกันรสชาติเหมือนกัน
ร้านโคมาสะอยู่ที่สุขุมวิทสามสิบเก้า ด้านล่างตึกบุริวาสเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะ หากคุณผู้ชมทางบ้านท่านใดสนใจที่จะประชาสัมพันธ์ธุรกิจของตนเอง ก็สามารถโทรเข้ามากันได้นะคะ ที่หมายเลข ศูนย์ สอง หก เก้า ศูนย์ เจ็ด แปด สาม ห้า หรือว่าจะส่งข้อมูลของธุรกิจคุณผู้ชมมาได้ที่ SME+Komasa แอท ฮอตเมล ดอท คอม ค่ะ